สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
รถเก๋งมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ รถ Toyota corolla hi torque รถยนต์ปี 2000 ค่ะ ราคา 47,500 บาทนะคะ ราคานี้ตามสภาพกันนะคะ รถค่อนข้างมีอายุแล้วค่ะทุกท่าน แต่ยังขับขี่ใช้งานวิ่งได้ปกตินะคะ เจ้าของเดิมใช้งานกันอยู่ทุกวันเลยค่ะ วิ่งได้สบายๆนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆค่ะทุกท่าน ราคาสามารถเจรจาต่อรองได้ นัดดูรถก่อนได้นะคะ รถอยู่ในอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นค่ะ hi torque นะคะ คันหน้าเดิมๆค่ะ ห้องเครื่องสวยเลยนะคะ เกียร์ออโต้ ภายในเบาะผ้า คอนโซลไม่มีแตก พวงมาลัย power เรือนไมล์ขึ้นครบ แอร์เย็น เพลงมีฟังค่ะ สีรอบคันตีอาบน้ำนะคะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะทุกท่าน เน้นใช้งานได้นะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็น กว้างๆนะคะ ภาษี 68 ค่ะ เพิ่งต่อมาด้วย เอาไปใช้กันเลยนะคะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เพื่อนัดหมายวันเวลาและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ และควรนัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจกับทั้งสองฝ่าย แอดมินนำเสนอเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ